ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันนะครับ ว่าทางในเพิ่นมีการซื้อขายงัวโคกระบือกันบ่นะครับ โอ้ ก็มีอยู่นะครับ การซื้อขายนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือ แยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นก็กำลังต้อนงัวขึ้นรถกันอยู่นะครับ พี่น้องครับ
เอาไปไล่งัวซอยกันแล้ว เขาว่าหยัง เมียก็บ่สบายเนาะ ลูกก็บ่ปานใด แต่ว่า
เฮ้ย บ่คือเทื่อสิเมียน งัวเมียนควายอยู่ทุ่งแล้ว
ระวังเนี่ยมันแม่นแนวเดามานะว่า
3 ทุ่มคือจังแล้ว เอาควายงัวข่อยอยู่ทุ่งพุ่นเด้ นี่ไง ไม่เฮ็ดดินด้วยเนาะ
เอาเมียนด่ากูเลย
นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือแยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มันก็เป็นบรรยากาศที่เพิ่นเอางัวขึ้นรถนะครับ บรรยากาศเพิ่นกำลังจูงงัวขึ้นรถนะครับพี่น้องครับ คันนี้เต็มแล้ว โอ้ เต็มแล้วเนาะครับเนาะ มาซื้อบ่ครับเนี่ย โอ้ สิเอา โอ้ เอามาขายแต่ว่าสิเอาเมือบ่ครับบัดนี้ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเอามาขายพอดีฝนตกนะครับ มื้อนี้ฝนตก เพิ่นก็เลยสิเอาเมือแล้วครับ วันนี้ฝนตกเพิ่นว่า ตลาดนัดโคกระบือ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ อยู่แยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ